ค่ะ กราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้วันที่หก ตุลาสองห้าหกเจ็ดกับการตามหาตัวเลขแนวทางเนาะค่ะพี่น้องเนาะ กับการตามหาตัวเลขแนวทางอ่ะคลิปนี้แอดจะลงเป็นสามน้อยก่อนเนาะค่ะสามน้อยมัดรวมเนาะค่ะ สามน้อยมัดรวม กะ ค่ะ ก่อนอื่นไปเบิ่งคำเตือนก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ อากาศเป็นจังไดพี่น้องสิหนาวอีหลีแล้วบ่ค่ะ อ่าน้ำก็บ่มีบ่ได้กินดอกข้าวเนาะค่ะพี่น้องเนาะทางบ้านแอดจะ อ่าจังหวัดเดียวกันเนาะค่ะทางอื่นเพิ่นก็ น้ำหลายอยู่เด้พี่น้องเนาะค่ะ คนละตำบลนี่ล่ะค่ะบ่ต้องเว้าไกลเว้าไกลเนาะค่ะตำบลใกล้ๆกันนี่ อีกตำบลหนึ่งน้ำ ล้นอยู่ค่ะพี่น้องเต็มคูมะกอกไม่แกกอยู่เนาะเต็มกันหน้า อ่าบ้านแอดนี่น้ำแห้งเนาะค่ะน้ำแห้ง มันจะเป็นย่านเนาะค่ะ อันนี้แหล้วเนาะเพิ่นว่าฝนตกบ่ทั่วฟ้าเนาะค่ะ ฝนตกบ่ทั่วฟ้า เอาสู้กันไปพี่น้อง ค่ะเฮ็ดจังใดบ่ตกเนาะค่ะก็ต้อง ว่ากันไปตามนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะมันบ่ตกจักสิว่าจังใดเนาะค่ะ อ่าเดือนตุลาถ้าฮอดวันที่ยี่สิบแล้ว แอดว่าแม่นไปเลยล่ะจังทุกปีเนาะค่ะ แต่เพิ่นเห็นบอกได้ยินข่าวว่าจะไปดีเอาปลายปีเนาะค่ะถึงตอนนั้นมันจะทันการบ่เนาะพี่น้องเขาก็แห้งตายแล้วเนาะ ค่ะไปสู่แนวทางเลยค่ะพี่น้องไปเบิ่งคำเตือนนำกันก่อนเนาะค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทาง ที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะแนวทางกะมีเขามีรุดเนาะค่ะเพราะว่าจะเป็นอ่าสามนอยมัดรวมหรือว่าลาวพัฒนาแม้กระทั่งรัฐบาลไทยเด้อค่ะพี่น้องเขาได้รุดได้เนาะ ค่ะ ขออนุญาตบาดค่ำเนาะค่ะ ไปเบิ่งแนวทางของมือว่านก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะมือว่านนี่เนาะค่ะ วันที่ห้าเนาะค่ะเมื่อวานนี้ อ่าวันที่ห้า น้องต้าว่างเด่นที่ศูนย์กับสองเนาะค่ะเมื่อวาน น้อยแหลกออกสามห้าห้าสองศูนย์เลยเด้พี่น้อง ค่ะ สองมาศูนย์มาเนาะค่ะจับคู่กันได้ที่สองศูนย์ตรงๆ เนาะค่ะ ไปรอบปกติค่ะพี่น้อง ศูนย์ แปดสามแปดศูนย์เนาะค่ะ อ่าศูนย์มาแต่บ่มีแปดศูนย์เนาะค่ะพี่น้องศูนย์มาแล้วสองครั้ง เนาะค่ะ ไปรอบ วี ไอ พี สองสี่สองเก้าเก้า วันนี้ได้สี่สองนี่วันนี้พี่น้อง เนาะค่ะ มันคือบ่มาพร้อมกันเนาะพี่น้องสี่สองศูนย์นี่เนาะค่ะ สี่สองศูนย์เสียดายเนาะค่ะ ถ้ามาพร้อมกันก็แจ่มเลยเนาะพี่น้องบันเทิงเลยล่ะเนาะค่ะ สี่สองศูนย์เน้นๆให้แน่เนาะค่ะ กะเมื่อวานนี่ศูนย์มาอยู่สองรอบเนาะค่ะน้องตา อ่าลักลอยบ่นับเนาะพี่น้องว่าแอดบ่รู้ว่าเขาเจ้าเล่นบ่จังใดเนาะค่ะลักลอยแอดบ่รู้เนาะ แอดก็จะเว้าเท่าที่แอดรู้จักนี่แหละเนาะค่ะ ของน้องตาเป็นว่าเขาสี่สองแล้วก็สองศูนย์ตรงๆเมื่อวานเนาะค่ะ วันที่ห้า สองมาอยู่สองครั้ง ประกบคู่กันเลย มาประกบคู่กันอีกตรงนี้นะคะ ไปสู่ของแอดเมื่อวานว่างเจ็ดกับเก้าเนาะค่ะ เจ็ดไม่มา มาแต่เก้าเนาะค่ะ เก้าเก้าว่าสั่นพี่น้องเนาะค่ะเก้าเก้า ห้าหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะห้าหนึ่งเจ็ดเลขติดบนล่างน้อยแหลกกับมาที่ สามห้าห้า สองศูนย์หามาสองเทียคือเบิ่นเนาะค่ะ ไปรอบปกติศูนย์แปดสามแปดศูนย์ไม่ติด ไปรอบ วี ไอ พี สองสี่สองเก้าเก้าไม่ติด หนึ่งกับเจ็ดไม่เกิดไม่มีไม่มาหมู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่เก้าศูนย์บ่มีแปดศูนย์ ไปตามกันต่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะมื้อนี้ว่า อ่าเลขติดบนล่างนี่ ปกติจะไปสามรอบได้ค่ะพี่น้องนะคะแต่เมื่อวานมาหาหารอบเดียวแล้วแล้วเลยเนาะค่ะ หาบ่เกิดอีกเลย ค่ะเอาไปตามเบิ้งมือนี้เนาะพี่น้อง อาจจะมีบ่มือนี้เนาะค่ะ จะติดบ่ จะเข่ากี่รอบเนาะค่ะเข่าจักรอบ ค่ะมือนี้ แอดว่างเลขติดบนล่างไว้ที่ศูนย์หกสองเนาะค่ะ ศูนย์หกสองนี่มาได้สามรอบสามน้อยเนาะค่ะ ไอ เอฟ ซี ว่าแอดมาสี่รอบบางมือมาสี่รอบผลประสันได้คือกันเนาะค่ะ แต่เฮานับสามพี่น้อง จัดไปเลยเนาะค่ะ วิ่งรูดหกกับเก้า ข้อละสูตรเด้อพี่น้องชนกันที่เลขหก หกศูนย์ ก็ได้หกศูนย์หกหกหกสอง เก้าศูนย์เก้าหกเก้าสองจังสี่ก็ได้เด้อพี่น้องแต่สมัยก่อนนี่กอดกันออกดีขนาดเนาะค่ะ มื้อนี้เฮาจับเด่นอยู่ที่หกศูนย์หกแปด เก้าศูนย์เก้าแปด สามตัวหางเดียวคือสี่เก้าหกพี่น้องเนาะค่ะสี่เก้าหก เป็นยังไงค่ะ แจ่มบ่พี่น้องว่ามื้อนี้เนาะค่ะ โดยส่วนตัวเราแอดมักหกเก้าเด้อมื้อนี้เนาะค่ะมันชนหลาย แต่ชนบ่มากก็มีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นก็ อันแนวทางชนกะ กะบ่แน่นอนคือกันเนาะค่ะบ่แน่นอนคือกัน วันนี้น้องต้าวางเด่นที่ห้ากับแปดเนาะ ห้าสอง ห้าสาม ห้าศูนย์ แปดสอง แปดสาม แปดศูนย์ สามตัวหางเดียววางไว้ที่เก้าห้าแปดพี่น้อง ค่ะมักบ่พี่น้อง มักกะจัดคัดกะพานเนาะพี่น้องเนาะแนวทางกะมีเขามีหลุดเนาะค่ะ เลขฝันสาวนี่บ่เดินพี่น้องเนาะค่ะ แต่ที่ผ่านมาหลายๆคืนเนาะ ฝันแต่ได้นั่นได้นี่เนาะค่ะได้กินเนื้อเนาะค่ะ ได้ไปนั่งรวมวงกินกินลาบกินข้าวกับลาบน้ำเพลินเนาะ แล้วก็เนื้อกองเต็มเลยเมื่อคืนว่านเนาะค่ะ อ่ามีแต่มียิ่งล้วนๆเลยพี่น้องอยู่ในวงวงผ้าเขานั่น แล้วก็มีเนื้อจังเนื้องูอ่างัวทั้งเนื้อหมูเนาะค่ะ แอดก็กินลาบน้ำเพลินเนาะค่ะ กินกินกินขนาดกิน รู้แต่ว่ากินขนาดแต่ว่ากินประเภทใดเนาะรู้แต่ว่ากินเนาะค่ะ กินกินเนื้อนั่นล่ะกินจักว่าประเภทเฮ็ดนะเฮ็ดอีหยังแต่บ่รู้แต่ว่ากินเนื้อ แล้วก็เนื้อที่กองอยู่สำหรับที่บ่ทันได้เฮ็ดนั่นก็เต็มอยู่ค่ะ แล้วก็ฝันเห็นพระเนาะค่ะ ฝันเห็นพระอยู่คืนหนึ่งเนาะ อ่าแอดตีลงห้าน้อยบ่ออก ฝันเห็นพระมาให้พรแอดใส่บาตรประมาณนี้ล่ะ พระจะแยกออกเป็นสองส่วนเนาะค่ะส่วนหนึ่งมีสามองค์ส่วนหนึ่งมีสององค์ เนาะค่ะพี่น้องฟังไปได้เป็นไฮไลท์เวลาเลขใหญ่ออกนี่แอดมาคิดพอน้ำกลนี่ อันนั้นละเลขฝันที่แอดเล่ามาเบื้องต้นของงวดงวดนั่นล่ะค่ะ ไปเข้ารัฐบาลไทยพี่น้อง เนาะค่ะ หลายเทียอยู่เด้ค่ะ ไฮไลท์ที่ขึ้นฝันเห็นพระนั่นก็เป็นไฮไลท์ขึ้นฝันเห็นเนื้อนั่น โดยเฉพาะแอดฝันเห็นยายคนนั้นนั่นย่าเล่าซื้อยายจิตคือแอดนี่แหละ ฝันเห็นเล่าย่ำใดเป็นแต่เจ็ดค่ะพี่น้อง มือนั่นคือกันฝันว่าเขาไปนั่งกินข้าวอยู่ในผ้าน้ำเหล้า นั่งน้ำกันหลายคนมียิ่งไม่แต่มียิ่งเนาะค่ะ เล่าเป็นเจ็ดทุกครั้งเลยรอบนี้สิเป็นบ่แต่ห้าน้อยมือนั่นกับบ่มาเล่ากับบ่มาเจ็ดเนาะค่ะมือแอดฝันพี่น้อง เดี๋ยวแอดจะลงชุดพิเศษให้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ทนพิษบาดแผลบ่ไหวเนาะค่ะพี่น้องทนพิษบาดแผลไม่ไหวขอให้เดินต่อเด้อค่ะชุดพิเศษนะคะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ ขอยุติไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ